เฮ้ยชนไฟกลางชนแล้วชนแล้วเอาเพื่อนกลับมาเพื่อนกลับ
ไปกากไอ้เหี้ย เว้ย
คุยโดนกูเลี้ยงหลังยี่กายี่โง่ กระจอกไอ้สัตว์
ควายด่าคนอื่นไม่ดัด
คุยไอ้สัตว์
ไอ้ดับไอ้กระจอกไอ้ครวย
ฉันร้องไห้จนน้ำตาจะหมดแล้ว แต่เธอไม่เคยได้เจอมาแล้ว ฉันทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้ว แต่คนจะแพ้ยังไงก็แพ้ และต่อให้อ้อนวอนฟ้าก็คงไม่ช่วยอะไรในเมื่อใจเธอต้องการก็ไม่มีหนทางใด ที่จะดึงเธอเอาไว้ และไม่มีสิทธิ์ที่จะแก้ไข เรื่องราวของเรา ฉันจดบันทึกพร้อมน้ำตา นับจากวันแรกจนเธอพร้อมลา บรรจงอักษรด้วยปากกาและฉันก็ไม่เคยคิดว่าเราจะจากกันเนาะ แล้ววันนั้นก็มาถึง หัวใจของฉันเธออยากคืนเธออยากจะลบเธออยากลืมและฉันก็ไม่มีสิทธิ์จะขัดขืน no จะหาว่ารักที่เธอต้องการนั้นเป็นเขา สุภาพบุรุษดังในนิยายอย่างฉันคงเป็นแค่คนเคล้าก็ได้แต่บอกตัวเองว่าอย่าฝืนพื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่เรา
เลิกกัญชามาตั้งนานแต่สมองยังไม่เบาปริศนาทิ้งอะไรไว้ให้เดาเพราะว่าเธอบอกกับผมไว้ไม่ให้เมาหมามองเครื่องบินทำอย่างไรไม่ให้เศร้าเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเดินกลับไม่ใช่เราแต่เป็นใครผมสบายดีไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรไม่รู้พรุ่งนี้ตอนตื่นมาจะเป็นไงแต่ก็ตามสไตล์ผมก็แค่ปล่อยให้เป็นไปผมไม่เคยลืมทั้งเส้นผมและกลิ่นหอมตอนที่ศีรษะของเธอเอนมาติดหมอนเจ็บเหมือนกับโดนก้านมะยมตอนสิบสองตอนที่รู้ว่าตัวเองนั้นต้องกลายเป็นสิ่งของจากกันไปแล้วผมคงไม่มีสิทธิ์สอนปล่อยให้ทุกอย่างมันกลายเป็นลิขิตของท้องฟ้าคืนนี้ที่มันจะมาบรรยายว่าหมาที่มันจะตายมันคงไม่มีสิทธิ์หอน
ฉันร้องไห้จนน้ำตาจะหมดแล้ว
G Swan
แต่เธอไม่เคยได้เจอมาแล้ว ฉันทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้ว แต่คนจะแพ้ยังไงก็แพ้ และต่อให้อ้อนวอนฟ้าก็คงไม่ช่วยอะไรเมื่อใจเธอต้องการก็ไม่มีหนทางใด ที่จะดึงเธอเอาไว้ และไม่มีสิทธิ์ที่จะแก้ไข เรื่องราวของเรา